เปิดกรุพระเครื่องบิ๊กตู่ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันสายมูตัวจริง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเคยปลดกระดุมเสื้อตนเองเพื่อโชว์พระเครื่องที่ห้อยอยู่บนคอที่มีประมาณ 10 องค์ พร้อมระบุว่า พระของผมมีมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนเป็นทหารก็ได้มาตลอด เช่นหลวงปู่ทวด แต่ไม่ได้นับว่าทั้งหมดมีกี่องค์ ผมไม่หนัก เพราะพระอยู่กับผม ในใจผมมีพระอยู่ ในใจมียิ่งกว่าพระประธานอีก ว่ากันว่า บิ๊กตู่ถือเป็นนายทหารที่เชื่อเรื่องพระเครื่องเรื่องดวงมากคนหนึ่ง เพราะหากจำกันได้ ในช่วงที่ทำพิธีรับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ก็เคยถูกนักข่าวถามถึง แหวนทองนพเก้า ที่สวมไว้ที่นิ้วนางข้างซ้าย โดยแหวนทองนพเก้าที่บิ๊กตู่สวมใส่ตัวเรือนเป็นทองประดับด้วยอัญมณีมงคล 9 อย่าง ได้แก่ เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม ไพลิน โกเมน มุกดาหาร เพทาย และไพฑูรย์ โบราณโดยมีความเชื่อว่านพเก้า หรือเรียกอีกอย่างว่านพรัตน์นี้มีอำนาจพิเศษที่จะนำสิริมงคลมาสู่ตัวผู้สวมใส่ และส่วนใหญ่จะใส่ที่นิ้วชี้มือขวา ซึ่งตามตำราโบราณต่างระบุกันไว้ว่า แหวนทองนพเก้า บรรดาแม่ทัพนายกอง บิ๊กทหาร จะสวมใส่ก่อนที่จะออกรบทำศึก เพื่อให้ได้ชัยชนะกลับมา จึงไม่แปลกที่พี่น้องบูรพาพยัคฆ์ทางบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี บิ๊กป๊อก พลเอกอนุทิน เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ต่างก็สวมแหวนชนิดเดียวกันไว้ที่นิ้วของแต่ละคน เรื่องราวเครื่องรางของขลังที่บิ๊กตู่นำมาสวมประดับเป็นประจำยังไม่หมด นอกเหนือจากแหวนทองนพเก้า ก็ยังมีแหวนอื่นๆอีก 3 วง ประกอบไปด้วย แหวนพระ แหวนนะโม แหวนพระสมเด็จพระนางเจ้า ส่วนที่ข้อมือนอกจากริสแบนด์สีเหลืองที่เห็นกันเป็นประจำแล้ว ก็ยังมีกำไลอีกหนึ่งวง เป็นกำไลเงินหางช้าง สำหรับพุทธคุณบารมีของบางชิ้นนั้นพบว่า แหวนนะโม หรือที่ปักษ์ใต้เรียกว่า หัวนอโม คือหัวแหวนเล็กๆ หล่อด้วยเงิน ทอง นาค หรือนวโลหะ เรียบร้อยแล้วจึงตอกตรานะโมลงไป ตรงกลางเป็นอักขระขอมตัวนะ อยู่ภายในบ่อวงกลมตื้นๆ เชื่อว่าถ้ามีติดตัวติดบ้านแล้วจะป้องกันคุณไสย เสนียดจัญไร และสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายไม่ให้เข้ามาได้ ส่วนหางช้าง เป็นเครื่องรางปัดเป่ารังควานจากภูตผีปีศาจและสัตว์ร้าย ป้องกันคุณไสยต่างๆ ในยามที่ต้องเดินทางไกล นอกจากนี้ คนโบราณเชื่ออีกว่า ถ้าบูชาดี ขนจากหางช้างจะทำให้สามารถหยั่งรู้พิษภัยต่างๆล่วงหน้าได้ เรื่องการบูชาพระเครื่อง เครื่องรางของขลังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจ